สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าคู่เทพของ collabo โตเกียวรีเวนเจอร์นั่นเองนะครับ นั่นก็คือมันเจโร่หรือไมกี้และก็ทาเคมิจินะครับอ่าก็ผมบอกเลยว่า สอง ตัวนี้นะครับ ผมอยากจะได้มากๆใน ไอ ดี เกลือนะอ่านี่ครับมันเจโร่และก็ทาเคมิจินะ รอบนี้นะครับหรือว่าเดือนนี้นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับผมอ่ามีเพิ่มโอกาสครั้งแรกคือคู่เทพเลยนะ ไม่เหมือนกับครั้งอ่าก่อนที่เป็น collabo อ่าม็อบไซโคกับเลเกนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผมจำผิดก็ต้องขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าม็อบไซโคกับเลเกนมันจับคู่ตั้งแต่เพิ่มโอกาสครั้งแรกเลยเนี่ย ผมต้องขออภัยด้วยพอดีว่าผมลืมนะครับ แต่รอบไอซ์กับอัลเบโดมันจับแยกกันนะครับ มันจับคู่เทพแยกกันอันนี้ผมก็เศร้าใจเหมือนกัน แต่รอบนี้นะครับ รอบปัจจุบันเนี่ย เดือนสิงหาคมนะครับของ collabo โตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยไมกี้นะครับหรือมันเจโร่เนี่ยและก็ทาเคมิจินะครับคู่เทพอยู่ด้วยกันเป็นตู้แรกเลยนะครับอ่าตู้ที่สองนะครับผมก็มาเป็นจิฟูยุนะครับแล้วก็เคนนะครับอ่าตัวตัวสะสมนะ ผมเรียกว่าตัวสะสมแล้วกันเพราะว่าใน พี วี พี ลีกสูงๆไม่ค่อยได้ใช้นะสองตัวนี้นะครับจีฟูยุแล้วก็อ่าเคนนะครับโอเคแพ็คต่างๆนานาก็รีแล้วเนาะไม่มีแพ็คใหม่มานะครับ ตอนนี้นะ คือวันเนี้ยเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ตอนสี่ทุ่มนะครับ ผมจะมาเปิดกาชา สองพันหนึ่งร้อย รูบี้เพื่อตามล่าคู่เทพเลยนะครับ เอากล่องการันตีนะอ่าเอากล่องการันตีเจ็ดอ่าเมื่อเปิดครบ เจ็ด รอบด้วยนะครับอ่าได้หีบสุ่มเรนเจอร์ collabo หนึ่งหีบนะอ่าตามนั้นนะครับ โอเค มา ก็ผมบอกเลยว่าถ้าได้ไมกี้คือผมดีใจละนะครับทาเคมิจิไม่ได้ไม่เป็นไรผมขอไมกี้ก็พอ เออผมผมชอบผมชอบไมกี้มากคือมันเท่มากนะครับ เท่จริงๆนะ โอเค มา สูตรยกเลิก เจ็ด ครั้งแล้วกัน โอเค รอบแรกครับผม มี สองพันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับ เปิดได้ เจ็ด รอบนะครับ ผมมาเปิดตอนที่มันเพิ่มโอกาสมาใหม่ๆนะ เออ ผมอยากจะรู้ว่ารอบเนี้ย ตอนผมเปิดใหม่ๆเนี่ย มันจะได้มันเจโร่ในการเปิดกาชาด้วยรูบี้ไหมนะครับ ไมกี้นั่นแหละ หรือว่าได้ทาเคมิจิไหมนะครับ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าได้วะปืนซาลุตโคนี่ โอ้โห เทพแอริสโคนี่ โอ้โห แดนบ่นเยอะ โดนแดนบ่นเลยครับ บ่นเยอะแดนให้ใบเหลืองเลยนะครับ ผมบอกเลยนะว่ารอบนี้นะครับคนน่าจะเปิดเยอะเพราะว่าอ่ามันเป็นเพิ่มโอกาสคู่เทพด้วยแล้วก็ collabo เนี่ยมันเป็น collabo ที่หลายคนชื่นชอบมากครับคนอยากจะให้ collab มากๆเลยนะครับในเกมเนี้ยอ่าซึ่งมาแล้วนะครับใครที่ชอบก็สามารถเปิดได้นะครับผมเองก็ชอบนะครับผมชอบไมกี้มากทาเคมิจินะครับมันเท่อะเท่จริง แต่มันจะออกมาไหมโอ้โหไอ้ไม้มาโอ้โหโคนี่สาวคีย์บอร์ดฮิเมะ โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดเพิ่มโอกาสนะครับ นี่ขนาดเพิ่มโอกาสนะครับผมผมบอกเลยถ้าผมเอาไอดีเกลือเปิดตอนที่ไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยผมว่าผมไม่ได้เลยสักตัวคู่เทพนะครับผมลองเอาตัวกาชาห้าสิบใบเปิดไปแล้วนะครับเออตอนประมาณเย็นๆของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี่แหละเอ้ยขอไปสามสิบเอ็ดกรกฎาคมมันไม่ได้โอ้ เทพประยุทธ์มาสองตัว ผมว่า ผมท้อแล้วว่ะโอ้โห <laughs> ชีส รอบนี้โคตรเกลือ อ๋อคุณผู้ชม <laughs> รอบนี้ผมว่าทางเกมเขาเอาจริงว่ะทางเกมคงจะแบบ เพิ่มเรทออกยากนะครับเพิ่มเพิ่มเรทออกคู่เทพให้มันยากๆอ่ะ เฮ้ยขอหน่อยดิคู่เทพอ่ะขอมันจิโร่ตัวเดียวก็พอเว้ย ทาเคมิจิไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้โห คุณผู้ชมใครจะเปิดคิดดีๆนะครับใครจะเปิดคิดดีๆสามรอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ถ้าหีบการันตีหรือว่าหีบสุ่มเรนเจอร์ผมไม่ได้มันจิโร่นะผมแบบโคตรเศร้าอ่ะ โอ้โห อ่ะเปิดเร็วๆเลยแล้วกัน เอา จะมาไหมอ่ะมา เอา ไม่มาก็จบนะอู้มาแล้วเว้ยโอเค yes คือคือที่ผมเปิดรัวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะผมท้อใจมาก เออมาแล้วครับผมโอเคเหลือทาเคมิจิอ่ะโอเคผมสบายใจละนะครับผมสบายใจละถ้าทาเคมิจิไม่มาก็ไม่เป็นไรละอ่ะ โอเคไม่ออกนะครับ อ่ะบอสบอลออกกำลังกายผมมีแล้วนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมได้มันจิโร่แล้วผมสบายใจละ อ่า โอเคครับโอเค นารุคุช่วยนำโชคเอาทาเคมิจิมา ได้ไหม ขอร้องนะครับ ผมจะลองสูตรนี้ดูนะครับ อ่ากระโดดห้าครั้งผมว่าน่าจะเกลือแน่ๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร สองผมได้มันจิโร่แล้วไงผมสบายใจละ สาม ทาเคมิจิมาไหมไม่รู้ที่เรารู้คือลุ้นก่อนสี่แล้ว ห้า ปึ๊บไม่น่ามา <gasps> ชีสคุณผู้ชมลองใช้สูตรนี้ดูนะ <laughs> สูตรนี้ผมผมใช้หลายครั้งแล้ว มันมันมันได้ตัวดีเยอะ คือไม่ว่าจะเป็นตัวกับเกียร์ เออ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าผมอ่ะถ้าใครดู stream นะ stream เปิดเกียร์ เจ็ดพัน บี้อ่ะ ผมเปิดหีบสุ่มอุปกรณ์อ่ะ เออ เดี๋ยวนะ มันเป็นหีบ อ่า หีบสุ่ม อ่า ใช่ หีบสุ่มอุปกรณ์นะครับผม หีบสุ่มอุปกรณ์ สิบห้า ครั้งอ่ะ คือผมเปิดได้เกียร์ แปด ดาวเว้ย ธงของโตมันนะครับผม เนี่ย เนี่ย ธงของโตมันนะครับ เอาเดี๋ยว ทำไมคลิกไม่ไป อ๋อ บั๊ก <laughs> บั๊ก เนี่ยธงของโตมันนะครับ เนี่ยผมได้มานะครับ ใน ไอ ดี ของ ไอ จี ทั้งบ้านนะ ถ้าใครดู stream อ่า วันที่ สามสิบเอ็ด มกรา อ่า ขอไป สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ เออ <laughs> เฮ้ย กระโดด ห้า ทีนะครับผม แล้วก็กดได้เลย อ่า แล้วก็เผื่อ เผื่อใครจะถามนะครับ ว่าพี่ครับ พี่เข้าเกมมา พี่เป็นตัวอะไร พี่เข้าเกมมาเนี่ย มันโชว์เป็นตัวอะไรครับ อ่า ของผมเนี่ยเข้าเกมมาโชว์เป็นเคนครับ แต่เป็นเคนร่างธรรมดานะ คือผมไม่ซีเรียสอะไร มันเข้าเกมมาได้ อ่า เข้าเกมมาเป็นออก เอ้ย เข้าเกมมามันโชว์ตัวไหนผมไม่ซีเรียส ผมเปิดไปเลย ขี้เกียจนะครับ เออ เนี่ย อ่า เนี่ย เนี่ย เคนร่างธรรมดาตัวเนี้ย เออ ผมเข้าเกมมาแล้วมันโชว์ตัวเคนตัวนี้มานะครับ Cheers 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 ทาเคมิจิมากับมันจิโร่ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ผมและเสียวใจมากเลยคุณผู้ชม สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ ผมนึกว่าผมจะไม่ได้คู่เทพแล้ว เออ ตอนนี้ไอดีเกลือก็นั่นแหละฮะ <laughs> รูบี้เหลืออยู่ศูนย์รูบี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> อยากจะขำตัวเองจังเลย รูบี้ รูบี้จาก สองพัน นะครับผม สองพันหนึ่งร้อย เหลืออยู่ศูนย์ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก็บใหม่ เก็บใหม่ มันต้องอย่างนี้ดิทางเกม เออ แดนแจกใบเหลืองก็ไม่เป็นไรครับ ผมรู้สึกว่ารอบนี้ อ่า แดนมันแจกใบเหลืองให้ผมโชคดีนะ เออ ผมรู้สึกว่าเวลาแดนออกอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมจะได้ตัวดีอ่ะ <laughs> แปลกมากเลยตอนเนี้ย เออ <laughs> เย้ ใครที่ยังไม่ได้คู่เทพนะครับผม ทาเคมิจิกับ อ่า มันเจโร่หรือไมกี้นั่นแหละนะครับ ก็ขอให้เปิดได้กันทุกคนนะครับ ผมเนี่ยเกือบจะไม่ได้มันเจโร่ในการในการเปิดกาชาด้วยรูบี้เลยนะ มารอบรองสุดท้ายอ่ะ เออ ผมถอดใจมาก ดีที่ผมกดรัวๆนะครับ ตอนที่ผมกดรัวๆผมแบบไม่หวังละ คือเออไม่ออกแล้วแหละ เออ คือมันมันผมผมคิดคิดสภาพมันน่าจะเป็นเหมือนกับรอบ collabo อ่า Overlord นะครับ ใครที่ดู stream อ่าการเปิดกาชา ตามหาไอซ์กับอัลเบโดแต่ละตู้อ่ะเออตอนเพิ่มโอกาสครั้งแรกอ่ะจะเห็นได้เลยว่า สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ผมไม่ได้อัลเบโดหรือว่าไอเลยนะครับไอซ์นะเออแต่รอบนี้ต่างกันครับผมได้ทาเคมิจิแล้วก็มันจิโร่มาสองตัวเลยนะครับถึงแม้ว่ากาชาเปิดกาชาด้วยรูบี้ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้จะได้แค่มันจิโร่แต่ผมก็ได้ทาเคมิจิในหีบสุ่มเรนเจอร์เมื่อเปิดครบเจ็ดรอบนะครับหีบ collabo หีบสุ่มเรนเจอร์ collabo ที่สูตรอ่าสูตรอันนี้ห้าครั้งได้วะกระโดดห้าครั้งแล้วก็เปิดได้เลยคุณผู้ชม <laughs> ถ้าเกิดว่าใครเปิดใครใช้สูตรนี้แล้วมันไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับมัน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 ไม่ใช่สูตรตายตัวแบบไม่ใช่สูตรที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็อ่ามันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็มีมันก็แบบเขาเรียกว่าอ่ามันก็คุ้มที่จะเสี่ยงเออตามนั้นครับโอ้โหโคตรดีใจเลยนะครับอ่ะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับใครที่อยู่กิลไดฟุกุนะครับผมกิลของผมเองนี่แหละนะครับก็ขอให้ทักแชทส่วนตัว Facebook ผมมานะครับผมทิ้งลิงก์อ่า Facebook ส่วนตัวผมให้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเออหรือถ้าไม่สะดวกก็ทักเพจ Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นลูกกิลแล้วก็แคปหน้าจอการเป็นสมาชิกกิลหน้านี้มานะครับอ่าหน้านี้แหละที่ผมโชว์ให้อ่ะแคปมาแล้วก็ส่งมาทางเพจหรือว่าแชทส่วนตัวก็ได้อ่ะแชทส่วนตัวในเฟซ Facebook ส่วนตัวก็ได้ครับอืมตามนั้นนะครับแล้วผมก็จะดึงเข้ากลุ่ม Messenger ของกิลไดฟุกุนะอ่าคือถ้าเกิดว่าใครทักแชท Facebook ส่วนตัวผมมาผมก็จะได้เพิ่มเพื่อนหรือว่าจะได้ค้นหาชื่อแล้วก็ดึงเข้ากลุ่มเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอ่าทักเพจผมมามันอาจจะไม่ขึ้นเหมือนแบบตอนนี้มันบักบักเออเออนะตอนนี้นะครับก็ถ้ามันขึ้นก็ดีไปผมจะได้แบบพิมพ์ชื่อหรือก็ตอบว่าให้แอดเพื่อนผมมาใน Facebook ส่วนตัวเนาะเออผมจะได้ดึงเข้านะครับอ่าอ่าก็ขยันออนนะ ใครที่แบบไม่ค่อยออนเนี่ยผมจะเตะออกจากกลุ่มเอ้ยเตะออกเตะออกจากกิลด์นะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงที่คัดคนอยู่นะครับผมยังไม่ใช่ช่วงที่แบบเป็นสมาชิกตัวจริงทุกคนนะครับเพราะว่ามันมีคนที่แบบไม่ออนเรื่อยๆอ่ะสิบถ้าเกิดว่าสิบวันอัพเนี่ยคือผมจะคิดเลยว่าน่าจะเลิกเล่นไปแล้วผมจะเตะไปนะเออคือคือถ้าออนไม่ออนอ่ะไม่ออนหลายวันแล้วบอกสาเหตุว่าอ่าเพราะว่าอะไรอะไรยังไงแบบมีธุระอะไรอย่างนี้ก็บอกได้ในแชทกิลได้นะครับผมหรือว่าค่าหรือว่าใครเข้ากลุ่มใน Messenger กิลแล้วอ่ะก็บอกผมหน่อยนะครับผมจะได้ไม่เตะออกจากกลุ่มเนาะเอ้ยออกจากกิลด้วยเออออกจากกลุ่มแล้วก็ออกจากกิลนะครับอ่าโอเคตามนี้นะครับมากบ hyper แรกได้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าผมอ่า <laughs> เดี๋ยวแร่แร่เพชรผมผมหมดมันขาดหมื่นหนึ่ง อันนี้ สองหมื่น เนาะ โอเค เดี๋ยวผมเล่นเล่นในนี้ด้วยละกันนะครับ สักนิดสักหน่อยนะ ก็เกียร์รอบนี้นะครับ เกียร์แปดดาวรอบนี้ถามว่าดีนะไหม ดี ดีเลย ดีเลยครับ แต่มันดีไม่สุด มันดีไม่สุด เออ ใช่ใช่ มันดีไม่สุดอยู่หลาย หลายเกียร์อยู่ มันดีไม่สุดไหม ก็ไม่เชิง ไม่เชิง ไม่เชิงครับ เหมือนทางเกมจะแบบกักกักให้มันไม่สุดเอง เพราะว่าเผื่อเอาไว้แบบขายเกียร์ collabo รอบหน้าด้วยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เออ แบบ อ่า collabo อื่นๆ จะได้มีเกียร์แบบคนเปิดหาเกียร์บ้างอะไรอย่างงี้ เออ คือถ้าแบบเอามาจัดเต็มเกียร์แปดดาว ช่องอาวุธของ collabo จัดเต็มตั้งแต่ collabo แรกเนี่ยมันก็ อ่า อาจจะไม่ได้แบบขาย <laughs> อาจจะขายเกียร์ไม่ออกในรอบ collabo ถัดไป <laughs> เออ หัวการค้าประมาณนั้นฮะ นาราคุนำโชคด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> ผมคิดอะไรไม่รู้อ่ะ ผมเอานาราคุร่าง Hyper Max พี หนึ่งร้อย ผมเอามาตั้งเลย ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ตั้งตั้งนานแล้วนะ ตั้งตั้งตั้งนานละนะครับ เออ หลายชั่วโมงเลย <laughs> สงสัยแบบมันมีแรงสังหรณ์ว่านาราคุจะนำโชคนะครับ <sighs> โอเค สำหรับ collabo นี้ผมปิด job แล้วนะครับ ผมจะเหลือแค่การเอา ruby จาก ไอ ดี เกลือเนี่ยไปเปิดเกียร์ แต่ผมคิดก่อนว่าผมจะดองไหม เพราะว่าถ้าผมดองอ่ะ ผมจะเป็นผล มันจะเป็นผลดีต่อผม เนื่องจากผมอ่ะ อ่า ยังไม่ได้เร่งใช้เกียร์แปดดาวสักเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้อยากได้เกียร์แปดดาวสักเท่าไหร่เร็วๆ ผมอยากจะเก็บ ruby ให้ได้สัก สามพัน บี้ สามพัน บี้ก่อน หรือว่า อ่า หกพัน บี้ เจ็ดพัน รู้สึกว่ามันจะเปิด สามพัน บี้ แล้วก็เป็น ห้าพัน บี้เนาะ แล้วก็ เจ็ดพัน บี้ ใช่ ผมอยากจะเก็บ ruby ให้ได้สัก สามพัน บี้ up ขึ้นไปก่อน ผมถึงจะแบบเปิดเกียร์ ตอนนี้ผม อ่า ละลาย ruby สองพันหนึ่งร้อย ruby ไปแล้วนะครับ จริงๆคือผมแบบนึกว่าผมจะเหลือ ruby ไว้เปิด ไว้เปิดเกียร์บ้างนะ แต่ ruby เหลือศูนย์เลยครับ <laughs> ที่จริงแบบผมคาดหวังไว้อยู่ว่าแบบ อุ้ย สองพันหนึ่งร้อย ruby ทาเคมิจิกับมันเจโร่น่าจะมาแบบเร็วๆ สักพันสอง พันห้า พันแปด อะไรอย่างงี้ เออ สักพันห้า เออ ผมคาดว่าอย่างนั้น แต่ไม่ออกเลยสักตัว มาออกพันแปด คือมันจิโร่นะครับ ทาเคมิจิไม่ออกในการเปิดกาชาด้วย ruby มาออกในหีบ หีบสุ่ม Ranger collabo เมื่อเปิดกาชาครบเจ็ดรอบนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวขอเล่นอีกหน่อย ผมจะเอากบ hyper นะครับ มายัดใส่ให้กับ โอ้ทีมนี้ตึงมายัดใส่ให้กับบราวไก่ทองนะครับหรือว่าบราวสิทธิ์จอมขมังเวทนั่นเอง ผมยังไม่เล่นมันเจโร่แล้วก็ โอ้ทีมนี้ ผมอาจจะแพ้ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> ถือว่าแจกแต้มเข้าไป อืม ผมยังไม่เล่นมันเจโร่แล้วก็ทาเคมิจินะเพราะว่าผมยังไม่ปั้นนะครับ <laughs> ยังไม่ปั้นในในในคลิปนี้ เออแล้วผมก็ยังไม่เอาโชว์ขึ้น หน้า หน้าอันนี้นะหน้าทีม หน้าแรกนะครับหน้าทีมที่หนึ่งเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะรู้ก่อนนะครับเดี๋ยวคนที่แบบมาส่อง มาส่องทีมผมอะไรอย่างเงี้ยมาเข้ามาดู ไอ ดี ผมในเพื่อนอะเออจะรู้ว่าผมได้มันเจโร่แล้วก็ทาเคมิจิแล้วเดี๋ยวก็แบบเอ้ย คลิปนี้พี่ได้เลยนี่หว่าไม่ต้องเข้าไปดูหรอกอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบโคจิได้โคจิโซได้แล้ว ไม่ต้องเข้าไปดูดีกว่ารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันก็แก้ไขได้ระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่า <laughs> ถ้าคนถ้าคนแบบ พอจะแบบ มีความรู้หน่อย นะครับก็จะรู้ว่าแบบเข้าไปที่หน้าเข้าไปที่เพื่อนแล้วก็เข้าเข้าไปดู ไอ ดี ที่อยากจะดูแล้วก็เข้าไปดูที่ส, สมุดสะสมของ ไอ ดี ไอ ดี คนอื่นอ่ะเออแล้วก็จะเห็นได้ว่าแบบคนนั้นอ่ะได้ตัวอะไรแล้วบ้าง <laughs> นั่นแหละฮะเออก็จะโชว์ว่าผมได้มันจิโร่กับ ทาเคจิโร่ละ <laughs> เออ แต่มันก็กันได้ระดับหนึ่งก็ยังดีกว่าแบบ อันนั้นแหละครับโชว์ให้เห็นเลย <laughs> คือผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูคลิปไงจะได้ลุ้นลุ้นไปกับผมเออในในณตอนนั้นอ่ะเออตามนั้น <laughs> เดี๋ยวนะเหลือสถิติพิเศษเนาะ สามรอบนะครับ <sighs> ผมสบายใจมากนะครับ ตอนนี้ผมโล่งอกมากเว้ยคือเดือนนี้ผมสบายใจแล้วผมผมดองรูบี้ได้เรื่อยๆแล้วนะครับ จันทราผมก็ยังไม่เปิดนะเดือนนี้กับเดือนหน้านะครับผมผมจะดองรูบี้นะครับ ไอ ดี เกลือนะจะใช้แค่ตั๋วกาชาเปิด เพราะว่า อ่าเดือนกันยายน เอ้ย ขออภัยเดือนตุลาคมมันจะมีโคโลโบมาอีกเดี๋ยวผมจะไม่มีรูบี้เปิดโคโลโบถ้าเกิดว่ามันมีโคโลโบที่ผมชอบมาไงเหมือนเขาบอกว่าจะมีอนิเมะหรือว่ามีโคโลโบเก่ากลับมาอีกรอบหนึ่งรอบที่สองถ้าเกิดว่ามันเป็นโคลาโบที่ผมชอบอย่างเช่นเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ มาผมก็ต้องเปิดนะเว้ยเออแล้วถ้าเกิดว่าผมเปิดผมแอบเปิดเปิดระหว่างทางเดือนสิงหาเดือน กันยาอะไรอย่างเงี้ยและไม่มีรูบี้เปิดในในโคลาโบที่ผมชื่นชอบอ่ะผมก็เศร้าใจมากเลยนะไม่มีเงินเติมด้วยนะครับ <coughs> ขออภัย ผมก็เลยแบบ วางแผนไว้แล้วนะครับ ไอ ดี เกลือก็เก็บรูบี้ยาวๆอาจจะเติมการ์ดเรนเจอร์บ้างนะครับอาจจะเติมน่าจะเติมการ์ดเรนเจอร์แหละ ผมจะต้องประคองให้ ไอดีเกลือผมแบบขึ้นขึ้น master ให้ได้ สักนิดสักหน่อย เออ แล้วก็แบบให้มันยืนได้เพชรหนึ่งทุก week เพชรหนึ่งทุก week อะได้อยู่แล้วไอดีเนี้ย แต่ master อะมันต้องตีตีบ่อยๆให้คะแนนมันสูงๆเดี๋ยวคะแนนมันเฟ้อแล้วก็มันจะทบมันจะทับคะแนนผมทำให้ผมไปอยู่เพชรหนึ่ง อืม โอเค ใครที่ยังไม่เล่นเสด็จพิเศษโคลาโบนะครับ ดาวเคราะห์โคลาโบนั่นแหละก็ไปเล่นนะ มันมีให้เก็บตัวอันนี้อยู่นะครับ มันมีให้เก็บตัว ตัวฟรี ชิบะไทจูอยู่นะครับอ่ะผมว่าผมไปเก็บนอกรอบดีกว่า รู้สึกว่าคลิปนี้มานานแล้วนะครับผม <laughs> เออเพราะว่ามันอีกสองเลเวลอ่ะเออเดี๋ยวต้องไปไล่ทำไอ้นี้ด้วยนะครับผม ต้องไปไล่ทำไอ้พวกนี้ด้วย โอ้ login สามครั้งได้ยากิโซบะกึ่งสำเร็จรูปสามชิ้นเหรอ อันนี้น่าจะเพิ่มมานะครับ เออ ใช่ใช่อีกสองเลเวลกว่าจะถึง เอาไว้ก่อนดีกว่า ยากิโซบะนะครับ มันจะได้ตั๋วกาชาทั้งหมด สิบห้า ใบนะครับ ผมรับไปแล้วหนึ่งใบนะครับ ก็เลยเหลือเก้าใบ แล้วก็กบ hyper แปดดาวหนึ่งตัว แล้วก็ชิบะไทจู ตัวแจกฟรีอีกสามตัว บวกกับสองก็เป็นห้าตัวครับผม ห้าตัวนะ ชิบะไทจูได้มาจากยากิโซบะกึ่งสำเร็จรูปทั้งหมด อืม ประมาณห้าตัว โอเค ก็น่าจะไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มนะ ณ ตอนนี้นะครับ เท่าที่ เท่าที่ผมเห็นมันก็มีแค่นี้นะครับ login หูฟัง login หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง เอาหูฟังเรโอนาร์ดแปดดาวหนึ่งชิ้นเนี่ยผมยัง login ไม่ครบเลย <laughs> สามเดือนอะ เดี๋ยวถ้าเดือนสิงหาคมผม login ทุกวันอะผมก็น่าจะได้ น่าจะได้มาละนะครับ อืม ผมน่าจะได้มาละ อืม ไม่เกินเดือนสิงหาผมได้หูฟังเรโอนาร์ดอีกอันนึง แต่ได้มาก็เอาเก็บในคลังครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ <laughs> เออ ถ้าใช้ก็ใช้แค่ตัวบินกับตัวกันบิน แล้วก็ตัว พี หนึ่งร้อย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ผมชื่นใจมากนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ ตัว คู่เทพของโคโลโบโตเกียวรีเวนเจอร์ไม่ว่าจะเป็นมันเจโร่หรือว่าทาเคเมจิก็ขอให้เปิดได้กันนะครับ และถ้าเกิดว่าใครเปิดเกียร์ก็ขอให้ได้เกียร์แปดดาวเยอะๆนะครับผมเกียร์แปดดาวโคโลโบธงของโตมันท่อเหล็ก แล้วก็ ตัวอ่า ธงของโตมันเนาะท่อเหล็กแล้วก็ไม้เบสบอลสีไม้เบสบอลทองนะครับ อ่าสามอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้เปิดได้กันด้วยนะครับผม โอเค ฮ่าโคจิรอบนี้ไม่เกลือนะครับผมไอเดียเกลือไม่เกลือครับโอเคก็ถือว่าดีไปนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์เข้ามากด ติดตามกันนะครับและก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาสนับสนุนทุกช่องทางด้วยนะครับผม โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าและก็แล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะครับ See ya.